สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ตัวเครื่อง Ozer อีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ ไปตั้งแต่การเริ่มติดตั้งแอปพลิเคชันเลยนะครับ นี่แอปเขาจะชื่อว่า Quick Stencil นะครับ นี่ ดาวน์โหลดนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ หลังจากที่เรานะครับโหลดแอปมาแล้วนะครับ เราก็มาที่เชื่อมต่อนะครับ ผมบลูทูธมันจะขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องอื่นเชื่อมต่ออยู่เงี้ย มันจะขึ้นบลูทูธให้เราเชื่อมต่อ แล้วก็แตะไปที่ตัวบลูทูธตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับ การพิมพ์รูปภาพ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกรูปภาพมานะครับ ครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเลือกรูปภาพนะครับ แล้วก็ไปที่การพิมพ์รูปภาพนะครับ ถ้าจะเลือกโหมดที่เราจะต้องขยับภาพได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นตัว จิ๊กซอว์นะครับ เข้าถึงอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพนะครับมาถึงในรูปภาพนะครับ ก็เลือกรูปภาพมานะครับ โอเค สองภาพนะครับลงนะครับ สามารถพิมพ์พร้อมกันได้ทั้งสองภาพนะครับ สามารถทำได้พร้อมกันเลยนะครับ เผื่อว่าอยากจะ เลือกพิมพ์นะครับ อันนี้ผมจะเลือกพิมพ์ทีละภาพก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ภาพนี้ก่อนนะครับ ที่ เลือกเป็นภาพนะครับ ลักษณะนี้คือจะอยากให้เห็นว่าความละเอียดของตัวเครื่องเนี่ยนะครับ เขาสามารถพิมพ์ภาพเหมือนอะไรเงี้ยนะครับ พวกแสงเงาต่างๆได้ประมาณไหนนะครับ โอเค เราเตรียมภาพนะครับ อันนี้มีให้เราได้เลือกเล่นว่าอยากจะทำให้มันเป็นเส้นอย่างเดียวหรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองดูได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นแบบภาพแบบ original เลย นะครับ เพิ่มแสงนะครับ เพิ่มแสงลดแสงต่างๆนะครับ หรือเราจะปรับภาพมาจากในคอมพิวเตอร์หรือทำในโปรแกรมอื่นมาก่อนก็ได้นะครับ อันนี้อาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ผมจะพิมพ์แบบนี้เลย นะครับอ่ะโอเค ก่อนจะพิมพ์ภาพก็อาจจะต้องเตรียมกระดาษก่อนก็ได้นะครับ ตัดหรือว่าฉีกไอ้ส่วนที่เป็นกระดาษสีเหลืองด้านหลังนี้ออกนะครับ ให้มันเหลือเฉพาะฟิล์มกับกระดาษด้านหน้าที่เราจะพิมพ์นะครับ เอาแผ่นกลางนี้ออก อันนี้เป็นกระดาษลอกลายจีนนะครับ ลอกลายจีนนะ ทีตัวนี้จะไม่ต้องไม่ต้องกลับภาพนะครับ เพราะว่าเราเราสอดกระดาษจากด้านหน้าแบบนี้นะครับ แต่เครื่องที่สอดกระดาษจากด้านหลังอย่างเงี้ย เราต้องไปกลับภาพอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค หลังจากที่เราเตรียมกระดาษเสร็จแล้วนะครับ เราก็ กดสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการปรับความเข้มความอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามนี้เลย อ่ะ ไป เดี๋ยวลุยกันครับ สั่งพิมพ์เลย โอเค กระดาษไม่พร้อมทำงานแล้ว อันนี้ เอาออกก่อนนะ ก็ปิดใหม่นะครับ สอดเข้าไปใหม่นะครับ โอเค อ่ะ กดพิมพ์เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูผลงานการพิมพ์ของตัวเครื่องลอกลาย Ozer ดูนะครับ มืดไปนะครับ มืดไป มันลอกมาไม่ดี เอ่อ เมื่อสักครู่นะครับ ภาพที่เราสั่งพิมพ์เนี่ยมันมืดไปนะครับ ผมก็จะทำการปรับแสงของภาพใหม่ก่อนนะครับ แล้วค่อยสั่งพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าปรับแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับ โอเคนะครับ โอเค สั่งพิมพ์เลย อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ได้ออกมานะครับ เรื่องของความ ความทึบความอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปปรับนะครับ เราต้องไปปรับเอาใน ในภาพนะครับ หรือแก้ไขภาพให้มันสมบูรณ์นะครับ ปรับแสงปรับอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ปรับมาเลยเนี่ย บางทีมันจะปริ้นออกมาแบบทึบมากกว่านี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการพิมพ์เบื้องต้นนะครับ ในลักษณะงานพวกงานแสงเงาอะไรต่างๆนะครับ หรือภาพเหมือนนะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองอีกสักภาพหนึ่งนะครับ เทสอีกสักสองรูปแล้วกันนะครับ แนะนำว่าให้ ให้ปรับแก้ไขภาพให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนจะสั่งพิมพ์นะ ถ้าพิมพ์แล้วมันทึบไปอย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะฝืนที่จะไปทำงานนะครับ เพราะมันจะลำบากตอนที่เราไปทำงานต่อ นะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้อยู่ที่การปรับภาพเลยล้วนๆเลยนะครับ ยิ่งเป็นภาพที่แบบมีความเข้มมากๆอย่างภาพนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องคงต้องแก้ไขให้มัน สว่างกว่า สว่างกว่าที่เป็นนะครับ นะครับ ดันขาวเข้าไปหน่อยนะครับ เอาส่วนที่มันมืดออก ไปหน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลามันลอกมาทึบด้วยรวมๆกันไปเนี่ยมันจะ เงา เอาเงาออกไปหน่อยนะครับ ปรับภาพให้มัน คิดว่าประมาณนี้น่าจะน่าจะได้อยู่นะครับ ให้มันเหลือเค้าโครงของ ลายเส้นไว้นะครับ เดี๋ยวลองไปพิมพ์กันดูครับ อืม โอเค นี่ ประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะ พิมพ์ออกมาแล้วไม่มืดมากนะครับ ปรับความ โอเค อืมอันนี้ก็ โอเคลองปรับตัวนี้เป็นเข้มดู นะครับ กระดาษ แล้วนะฮะ โอเคลองพิมพ์ดูนะครับ กระดาษหมด กดสั่งพิมพ์เลยนะครับ ดูว่าทึบมากหรือเปล่านะครับ กระดาษมีส่วนไหม กระดาษเองก็มีส่วนนะครับ กระดาษลอกลายของอเมริกาของจีนจะแตกต่างกันพอสมควร อันนี้เป็นกระดาษลอกลายของจีนนะครับ นี่ โอเคนะครับ นี่คืองานที่ได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่มันมืดอย่างเงี้ยยังคง ยังคงเป็นปัญหาแหละนะครับ ในการทำงานของช่างนะ ถ้าเรามองงานไม่ออกนะครับ ก็อาจจะทำงานลำบากนะครับ ต้องอาศัย ดูแบบไปด้วยทำงานไปด้วยครับ จุดไหนที่อาจจะต้องใช้ ปากกามาร์คเพิ่มหรือว่าทำงานร่วมกันก็ แต่โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าทำงานได้นะ นะครับ ยังคงมีความ ละเอียดค่อนข้างเยอะเลย นะครับ อันนี้ทำงานน่าจะไม่ทำงานไม่ยากเท่าไหร่ นะครับ นี่คือผลงานการลอกลายของเครื่องลอกลาย Ozer นะครับ อ่ะ อีกสักชิ้นละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เราจะมาต่อกันอีกสัก สองสามภาพนะครับ อันนี้ อันนี้จะเห็นลายเส้นค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ โอเค นะครับ นะครับ เป็นการรีวิวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดูกันรอบหนึ่งนะครับ โอเค เอ่อเสียงเครื่องจะเป็นปกตินะครับ ดังแบบนี้แหละนะครับ ถ้าเราอยากจะให้เงียบก็ดึงช่วยได้ครับ ให้ตัวฟีดมันทำงานไม่ต้องหนักมากนะครับ ก็จะช่วยให้เสียงมันเงียบด้วยนะครับ หรือไม่ต้องดึงก็ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ อันนี้ภาพไม่ได้ปรับนะครับ เดี๋ยวถ้าจะทำงานจริงๆคงต้องต้องปรับ ปรับความสว่างเข้าไปหน่อยนะครับ เพราะมันมืดเกินไปนะ ถามว่าแค่นี้ทำงานได้ไหมก็ก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะมีจุดที่ทำงานลำบากตรงนี้ ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ปรับภาพเลย อันนี้ผมจะ อันนี้ไม่ได้แก้ไขภาพก่อนนะครับ เมื่อกี้ ดาวน์โหลดภาพมาแล้วก็พิมพ์เลย นะครับ ในงานโอเคนะครับ ออกมาก็ถือว่าได้ ส่วนที่มัน ความละเอียดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเก็บมาได้ค่อนข้างดีนะ แต่คงยังมีความมืดอยู่นะครับ มืดในในหลายๆจุดนะครับ อย่างจุดตรงนี้นะครับ จะทำงานลำบาก นะครับ ถ้าเราวาดไม่เป็นหรือว่าไม่เข้าใจในโครงสร้างของ สรีระของปากอะไรเงี้ยนะครับ จะช่วยให้อาจจะทำให้ลำบากนะครับ เวลาทำงานนะ คงต้องไปแก้ไขตรงนี้นะครับ เพิ่มแสงเพิ่มอะไรเข้าไป นะครับ โดยรวมก็ถือว่าดีครับ เวลาลอกมาแบบนี้นะครับ ทำงานก็ดีกว่าลอกมือนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะนะ อีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็อ่ะชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ ลองดูเป็นงานเล็กๆดูบ้างนะครับ พวกงานเส้นงาน ฟอนต์อะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ หลักๆมันเหมาะกับงานพวกนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ความละเอียดที่มันให้มาคือสามารถพิมพ์ภาพพวกที่เป็นภาพเหมือนอะไรเงี้ยได้เลย นะครับ ลองเอาภาพเล็กๆดูบ้างนะครับ สักสามภาพเดี๋ยวพิมพ์พร้อมกันเลย นะครับนี่ โอเค มานี้นะครับ สั่งพิมพ์พร้อมกันเลยนะ อันนี้ก็ไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ มันจะชอบขึ้นมากระดาษหมดนะ เหมือนกระดาษมันไม่สุดนะครับ เวลาเราพิมพ์ โอเค พิมพ์เลยครับ เสียงของเครื่องเป็นปกตินะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เวลาเครื่องทำงานนะ เส้นขอบนะครับ อันนี้จะเป็น center ของตัวเครื่องนะครับ ทางบริษัทบอกว่าสามารถเอาออกได้นะ แต่ว่าผมว่าไว้อย่างเงี้ยดีไม่เป็นไร นะครับ ถ้าเป็นภาพธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็ ภาพไม่ได้ผ่านการ ไม่ได้ผ่านการ ปรับแสงหรืออะไรเลยนะครับ หรือบางคนถ้าจะเอาเฉพาะเส้นอย่างเดียวก็ไปปรับในโหมดได้นะ เราอาจจะเลือกเป็นเอาเป็นเส้นอย่างเดียวก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้ก็ลองดูนะครับนี่ มีให้เล่นดูลองดูนะครับ เอาเป็นเส้นอย่างเดียวก็ก็มี นะครับ เส้นอย่างเดียวก็มีเห็นไหมฮะ เส้นอย่างเดียว นะครับ เราปรับเป็นเส้นอย่างเดียวก็ได้นะ เพราะว่างานพวกนี้เราไม่ต้องการแสงเงาหรอกนะครับ ปรับเป็นเส้นอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ ถ้าจะปรับเป็นเส้นเดียวแนะนำว่าไปไปแก้ไขภาพก่อนดีกว่านะครับกลัวจะมาแล้วแบบ ภาพอาจจะไม่ไม่สมบูรณ์ บางตัวเส้นเข้มๆมามันก็โอเคครับอย่างเงี้ยเข้มๆนะครับก็ทำงานได้สบายนะประมาณนี้ครับโดยรวมนะครับของเครื่องลอกลาย พิมพ์งงพิมพ์เงาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างงานพิมพ์นะครับ ตัวอย่างงานพิมพ์ของวันนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องลอกลาย Ozer นะครับผมว่าช่วยได้ทำงานให้ดีขึ้นแน่นอนนะครับอย่างงานอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามี guideline ให้เราทำงานได้ขนาดนี้นะ หลุดก็ส่วนน้อยแหละนะครับทำไม่เป็นสักไม่เป็นนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับได้เครื่องลอกลายดีๆนะครับก็ช่วยให้เราทำงานได้นะคุณเก็บแค่รายละเอียดตามตามแบบของมันเลยเนี่ยมันก็ออกมาใกล้เคียงกับงานแล้วแหละนะครับถึงจะไม่ได้เก่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้นะครับ อย่างน้อยๆช่วยได้เลยครับขอให้มันอยู่ในโครงสร้างของมันเนี่ยนะครับงานเราก็จะออกมาดีลอกมือถ้าถ้าเพี้ยนไปกับลอกมือก็งานก็เพี้ยนไปได้แน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยครับ